งั่งตาแดง หรือที่ทางอีสานและประเทศลาวเรียกว่า พระอีหง่าง เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งของเขมร เชื่อว่าหากพกพาหรือบูชาไว้จะช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายดีมีเสน่ห์ เพศตรงข้ามมารักมาหลง และอยู่ยงคงกระพัน ถูกจัดให้เป็นเครื่องรางกลุ่มพราย ที่ถือกันว่าแรงที่สุดในบรรดาเครื่องรางชั้นต่ำ ลักษณะของงั่ง มีรูปร่างเป็นบุคคลในท่านั่งขัดสมาธิ มีฐานบัวคล้ายพระเครื่อง ร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่า ยอดเกศเอียงขวา หน้าตาดุดัน ปากเหมือนคนแสยะยิ้ม และมีตาสีแดง เป็นที่มาของชื่อเรียก งั่งตาแดง ตำนานเกี่ยวกับงั่ง มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว งานวิจัยของคณะอาจารย์จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพบว่า งั่งอาจเป็นรูปแทนของพระศิวะเหมือนปลัดขิก ที่สร้างในรูปของศิวลึงค์ ส่วนงั่งเป็นรูปร่างของบุคคล เรื่องเล่าว่าด้วยที่มาของงั่ง ที่มีลักษณะคล้ายพระเครื่อง เพราะเป็นผู้ที่ต้องการจะบวชแต่ไม่ได้บวช ในอดีตมีชายผู้หนึ่งผิดหวังจากความรักมาตลอดจนปลงใจที่จะบวช ปรากฏว่าระหว่างพิธีอุปสมบท หญิงคนรักของเขากลับมาขอคืนดี ชายผู้นั้นจึงเปลี่ยนใจไม่บวช พลันเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นหลังจากนั้น เพราะเขากลายเป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีสาวน้อยสาวใหญ่มาติดพันไม่ขาดสาย โดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้มีวิชาทางไสยศาสตร์ จับเอาจุดนี้มาเป็นเคล็ดในการสร้างเครื่องรางสายเสน่ห์ รูปลักษณ์ของงั่งจึงออกมาก้ำกึ่งคล้ายพระ เพื่อสะท้อนภาพของผู้ที่กำลังจะบวชแต่ไม่ได้บวช อย่างไรก็ตาม เป็นไปได้ว่าเรื่องเล่าดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่ออธิบายคำว่างั่ง ที่เป็นคำด่าเพื่อสื่อถึงความโง่เขลา โดยเชื่อมโยงพฤติกรรมของชายผู้นั้นว่า แทนที่จะบวชเรียนเพื่อใฝ่ทางธรรม กลับต้องมาลุ่มหลงในกามตัณหา ครูบาธรรมวงศา เจ้าอาวาสวัดจอมเพชร แขวงจำปาสัก ประเทศลาว ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า แท้จริงแล้วคำว่างั่ง ถูกใช้นำหน้านามจำนวนหนึ่งในภาษาลาว เช่น งั่งสังทอง งั่งสีโห งั่งสินไซ ด้วยบริบทเดียวกับคำว่า พระ ในภาษาไทย เช่น พระสังข์ กล่าวคือ มีการใช้คำว่างั่งนำหน้านาม หรือชื่อบุคคลแม้ผู้นั้นไม่ได้บวชเป็นพระ แต่เป็นตัวละครเอกในวรรณกรรม หรือผู้มีอำนาจพิเศษบางอย่างเหนือมนุษย์นั่นเอง การพกการเลี้ยงบูชางั่งทำได้โดยนำติดตัวใส่ไว้ในกางเกงหรือบริเวณใกล้ของสงวน ว่ากันว่ายิ่งผู้เลี้ยงไม่อาบน้ำหรือทำตัวสกปรก ยิ่งส่งเสริมความขลังและอิทธิฤทธิ์ของงั่ง เพราะงั่งชอบเกลือกกลั้วของต่ำ สามารถเลี้ยงด้วยอาหารคาวหวานทั่วไป หากปรารถนาโชคลาภบารมีให้เลี้ยงด้วยน้ำเปล่า ผลไม้ เหล้า หรือน้ำผึ้ง แต่หากต้องการคุณด้านเสน่ห์ให้เลี้ยงด้วยประจำเดือน โดยเลี้ยงใหญ่ปีละครั้งในวันที่ 15 เมษายน หรือวันสงกรานต์ อาหารสำหรับเลี้ยงใหญ่ คือ ไก่ต้ม ไข่ต้ม ข้าว น้ำและเหล้าขาว สำหรับวิธีพิสูจน์ว่างั่งเป็นของจริงหรือปลอมทำได้โดยการวางงั่งคว่ำหน้าลงกับพื้น แล้วให้ผู้หญิงกระโดดข้าม งั่งจะพลิกตัวหันหน้าขึ้นมา บางใช้ผ้าถุงแทนผู้หญิงก็มี ตำนานและเรื่องเล่าขานของงั่งมีอยู่ว่า ณ ชายป่าลึกในภาคเหนือของประเทศไทย มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับงั่งตาแดง เครื่องรางโบราณที่มีพลังเหนือธรรมชาติ บ้างว่ามันให้โชคลาภมั่งคั่ง แต่ตำนานยังเตือนว่าผู้ใดนำงั่งตาแดงไปใช้ในทางที่ผิด จะต้องเผชิญกับผลกรรมอันเลวร้าย วิชัย เคยเป็นพ่อค้าธรรมดาในหมู่บ้าน เขาขายสินค้าพื้นบ้านและพืชผลเกษตรในตลาด ความฝันของเขาไม่ใช่การเป็นพ่อค้าตลาดนัด เขาอยากมีชีวิตหรูหราเหมือนเจ้าสัวในเมืองใหญ่ วันหนึ่ง เขาได้รู้จักกับการพนันผ่านเพื่อนของเขาที่ชวนไปบ่อนลับในตัวเมือง วิชัยเริ่มติดการพนันและเห็นโอกาสทำเงินมหาศาล เขาใช้เงินเก็บทั้งหมดมาเปิดบ่อนเล็กๆในหมู่บ้าน แต่ธุรกิจไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง บ่อนของเขาเริ่มมีปัญหา คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ไม่เชื่อในการพนัน และคนที่มาเล่นก็มักหมดตัว จนไม่มีใครกลับมาอีก รายได้ของบ่อนลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่หนี้สินเพิ่มพูน ในคืนหนึ่ง ขณะที่วิชัยนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ในบ่อนที่เงียบเหงา ชายแปลกหน้าผู้หนึ่งเดินเข้ามาหา เขาแต่งตัวมอซอ มีอายุราว 60 เศษ ดวงตาของชายคนนั้นดูเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ชายชราสังเกตความสิ้นหวังในดวงตาของวิชัย ก่อนจะพูดขึ้นว่า เจ้าอยากได้โชคลาภหรือเปล่า มีบางสิ่งที่อาจช่วยเจ้าได้ แต่มันไม่ใช่ของที่จะได้มาง่ายๆ และไม่ใช่ของที่ทุกคนควรครอบครอง วิชัยที่กำลังหมดหนทางรีบถามว่า มันคืออะไร และข้าต้องทำอย่างไรจึงจะได้มัน ชายชรานั่งลงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงั่งตาแดง เครื่องรางลึกลับที่ซ่อนอยู่ในวัดร้างกลางป่า ชายชราเล่าว่ามันเป็นวัตถุที่ถูกสร้างขึ้นโดยหมอผีในอดีต มีพลังดึงดูดโชคลาภให้ผู้ครอบครอง แต่ในขณะเดียวกัน หากผู้ใดใช้มันในทางที่ผิด หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ ผลกรรมของมันจะร้ายแรงจนมิอาจหลีกหนีได้ มีคนที่เคยใช้มันแล้วร่ำรวยจริง แต่ไม่มีใครเลยที่รอดพ้นจากเงื้อมือของกรรม ชายชรากล่าวก่อนจะมองจ้องไปยังวิชัย แม้คำเตือนจะหนักแน่น แต่สำหรับวิชัยในตอนนั้นคำว่า กรรม หรือคำสาปไม่มีความหมายอะไร เขาสนใจเพียงความมั่งคั่งที่เขาอาจได้มา ชายชราให้แผนที่ที่วาดด้วยมือ และบอกให้เดินเข้าไปในป่า ผ่านลำธารที่มีหินรูปร่างเหมือนหัวกะโหลก และที่นั่นจะเจอวัดร้างกลางป่า ชายชราบอกได้เพียงเท่านี้ ที่เหลือขึ้นอยู่ที่นายวิชัยจะเลือกเอง วิชัยออกเดินทางในเช้าวันถัดมาโดยไม่มีความลังเล เขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและบรรยากาศวังเวง เสียงใบไม้กรอบแกรกใต้เท้าของเขาฟังดูดังกว่าปกติ และมีบางครั้งที่เขารู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามอง หลังจากเดินทางมาได้สักพัก เขามาถึงลำธารที่ชายชราพูดถึง วิชัยมองไปที่หินรูปร่างเหมือนหัวกะโหลก เขารู้สึกเย็นยะเยือกขึ้นมาทันทีโดยไม่มีสาเหตุ แต่ความโลภทำให้เขายังคงเดินหน้าต่อ เมื่อเข้าใกล้พื้นที่วัด วิชัยพบกับสิ่งกีดขวางหลายอย่าง เช่นเถาวัลย์หนาที่พันกันเป็นปมจนแทบจะผ่านไปไม่ได้ เสียงนกฮูกในตอนกลางวัน และซากสัตว์แห้งที่ดูเหมือนเพิ่งตายเมื่อไม่นานมานี้ ทุกสิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เขาหันหลังกลับ แต่สำหรับวิชัย ความโลภบดบังทุกสัญญาณที่บอกให้เขาหยุด เมื่อเขามาถึงวัดร้าง วิชัยรู้สึกถึงอากาศเย็นเยือกที่แผ่ปกคลุมทั่วบริเวณ ซากวัดที่พังทลายลงเต็มไปด้วยเถาวัลย์และตะไคร่ แต่กลางโถงที่พังครึ่งหนึ่ง มีหีบไม้เก่าๆวางอยู่ ดวงตาของวิชัยเบิกกว้าง เขาเดินเข้าไปใกล้หีบอย่างช้าๆก่อนจะเปิดมันออก ทันใดนั้น ดวงตาสีแดงก่ำของงั่งเรืองแสงขึ้น ทั่วทั้งห้องโถงดูเหมือนถูกเติมเต็มด้วยแสงสีแดง และวิชัยรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันเหมือนเสียงกระซิบจากงั่งกำลังเชื้อเชิญวิชัย เอาข้าไปบูชาสิ แล้วเจ้าจะได้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ แม้จะรู้สึกหวาดหวั่นในส่วนลึกของจิตใจ วิชัยตัดสินใจหยิบงั่งขึ้นมาใส่กระเป๋า และออกเดินทางกลับไปยังบ่อนของเขา ด้วยความหวังและความมั่นใจว่า ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงตลอดกาล วิชัยไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่เขาจะต้องเผชิญในไม่ช้า เมื่อวิชัยกลับมาถึงบ่อนในวันรุ่งขึ้น เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ติดตัวมาพร้อมกับงั่งตาแดง เขาจัดการเตรียมแท่นบูชาด้วยมือของตัวเอง แท่นบูชานั้นตกแต่งด้วยผ้าสีแดงสด เครื่องเซ่นไหว้ เช่น เนื้อดิบ ไข่ดิบ และเหล้าขาว วางล้อมรอบงั่งตาแดงที่ถูกตั้งไว้ตรงกลาง วิชัยจุดธูปและพึมพำคำบูชาแบบง่ายๆที่เขาแต่งขึ้นเอง ขณะนั้นดวงตาของงั่งเปล่งแสงขึ้นมาทันที ราวกับตอบรับการบูชาของเขา ในคืนแรกหลังจากวิชัยนำงั่งมาตั้งที่บ่อน สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลูกค้าหลายคนที่เคยหายหน้าไปเริ่มทยอยกลับมา และพวกเขาก็พากันเสี่ยงโชคอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าพวกเขาจะเล่นหนักแค่ไหน ผลลัพธ์ก็มักออกมาเป็นประโยชน์ต่อบ่อนของวิชัยเสมอ หนึ่งในลูกค้าประจำชื่อ ไอ้เทิด ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดวงแข็ง มักจะชนะในทุกเกม แต่คืนนั้นเอง ไอ้เทิดเสียเงินหมดตัวจนต้องจำนำนาฬิกาและสร้อยทองให้กับวิชัย มันลุกขึ้นตะโกนอย่างโมโหว่า มึงโกงกูแน่ๆ แต่ทันใดนั้น เสียงประหลาดดังขึ้นจากแท่นบูชา เสียงเหมือนหัวเราะในลำคอ ดวงตาของงั่งเปล่งแสงวาบจนทุกคนหันไปมอง ไอ้เทิดเงียบไปทันที ใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับเห็นผี ก่อนจะวิ่งออกจากบ่อนโดยไม่พูดอะไร หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ชื่อเสียงของบ่อนลับกลางป่าของวิชัยเริ่มโด่งดัง ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงและแม้แต่ในเมืองใหญ่ต่างเดินทางมาเสี่ยงโชค บ่อนของเขากลายเป็นสถานที่ที่นักพนันทุกคนอยากลองดวง วิชัยเริ่มมีรายได้มหาศาล เขานำเงินไปซื้อที่ดิน สร้างบ้านหลังใหญ่ และแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพง ชีวิตที่เคยลำบากกลายเป็นอดีตไป แต่ในเวลาเดียวกัน บรรยากาศในบ่อนเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางคนที่มาเล่นในบ่อนเริ่มพูดถึงความรู้สึกแปลกๆขณะเล่น บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้าดูอยู่จากมุมมืด บางคนได้ยินเสียงกระซิบว่า เสียไปอีกสิ เสียไปให้หมดเลย แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้วิชัยสนใจ เพราะรายได้ที่หลั่งไหลเข้ามา ยังคงมีมากกว่าเรื่องเล่าลึกลับเหล่านั้น อยู่มาคืนหนึ่ง ขณะที่วิชัยกำลังนับเงินในห้องส่วนตัว ก็มีเสียงดังเหมือนมีสิ่งของหล่นจากแท่นบูชาทำให้เขาสะดุ้ง วิชัยเดินออกมาดู และพบว่ากล่องใส่เครื่องเซ่นไหว้บนแท่นบูชาล้มลงเองโดยไม่มีใครแตะต้อง สิ่งที่แปลกยิ่งกว่าคือ ดวงตาของงั่งที่เคยเปล่งแสงแดงอย่างคงที่ บัดนี้สว่างวาบเป็นจังหวะเหมือนกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง คืนนั้นวิชัยฝันร้าย เขาฝันเห็นตัวเองเดินอยู่ในป่ามืดสนิท เสียงหัวเราะเยาะดังก้องอยู่รอบตัว และเมื่อเขาหันกลับไป เขาเห็นงั่งตาแดงมีขนาดเท่าคนจริงกำลังจ้องมองมาที่เขา ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นเจ้าของข้า ไม่ เจ้าเป็นเพียงของเล่นของข้า งั่งพูดด้วยเสียงเย็นเยือกก่อนจะกระโจนเข้าใส่เขา วิชัยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว แต่เขาปลอบตัวเองว่านั่นเป็นเพียงความฝัน หลังจากเหตุการณ์นั้น งั่งเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ เครื่องเซ่นไหว้ที่วางไว้ หายไปอย่างลึกลับ แม้ว่าไม่มีใครแตะต้อง บางครั้งงั่งเหมือนจะขยับไปจากตำแหน่งเดิมเล็กน้อย นักพนันบางคนที่มาเล่นบ่อนเริ่มพูดถึงภาพหลอนที่พวกเขาเห็น บางคนบอกว่าเห็นงั่งยืนอยู่ด้านหลังพวกเขาในกระจก บางคนได้ยินเสียงหัวเราะใกล้ๆหู ทุกอย่างเริ่มบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สำหรับวิชัย สิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงความเชื่อของคนที่แพ้ เขาคิดว่าตราบใดที่งั่งยังนำโชคลาภมาให้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ต้องใส่ใจ วิชัยเริ่มหลงใหลในพลังของงั่งมากขึ้น เขาเพิ่มจำนวนเครื่องเซ่นไหว้ให้มากกว่าเดิม เริ่มจุดธูปทุกชั่วโมงเพื่อบูชา ถึงขั้นสั่งช่างฝีมือมาสร้างแท่นบูชาทองคำเพื่อให้งั่งตาแดงพอใจ แต่เขาไม่รู้เลยว่า การกระทำนี้ไม่ได้เป็นการบูชาเพื่อแสดงความเคารพ แต่มันกำลังเสริมพลังให้สิ่งชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในไอ้งั่งตาแดง และวิชัยเองกำลังตกเป็นทาสของพลังที่เขาคิดว่าควบคุมได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพินาศที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เวลาผ่านไปบ่อนของวิชัยกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง นักพนันจากที่ไกลหลายร้อยกิโลเมตร เดินทางมาที่นี่เพื่อท้าทายโชคชะตา แต่บรรยากาศในบ่อนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน แม้ลูกค้ายังคงหลั่งไหลเข้ามา แต่หลายคนพูดถึงความรู้สึกแปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ คืนหนึ่ง ในช่วงที่บ่อนคึกคักที่สุด มีลูกค้าชื่อนายหมอก ผู้ซึ่งมักเล่นหนักและเสียเงินครั้งละหลายหมื่นบาท จู่ๆก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง เขาชี้ไปที่แท่นบูชาที่ไอ้งั่งตาแดงตั้งอยู่ ดวงตาแดงของไอ้งั่งเปล่งแสงสว่างกว่าปกติจนเหมือนจะลุกเป็นไฟ นายหมอกตะโกนเอะอะโวยวายว่าเห็นไอ้งั่งหัวเราะเยาะใส่ ก่อนจะล้มลงกับพื้น มือกุมหน้าอกเหมือนมีบางอย่างบดบี้หัวใจเขา ผู้คนในบ่อนเริ่มกระซิบกันถึงความแปลกประหลาด วิชัยพยายามตอบลูกค้าว่าเป็นเพียงอาการเมาสุรา แต่ในใจเขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ในคืนนั้น วิชัยฝันร้ายอีกครั้ง คราวนี้เขาเห็นตัวเองอยู่ในบ่อนที่เงียบสนิทไม่มีลูกค้า มีเพียงไอ้งั่งตาแดงที่ตั้งอยู่ตรงแท่นบูชา คราวนี้ไอ้งั่งไม่ใช่เพียงรูปปั้นเล็กๆ มันกลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเท่ามนุษย์ มันนั่งไขว่ห้างจ้องเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยามและพูดว่า เจ้าอยากได้โชคลาภไม่ใช่หรือ ข้าให้เจ้าแล้ว แต่เจ้ายังไม่ได้ตอบแทนข้าให้คุ้มเลย ในฝันวิชัยพยายามวิ่งหนี แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เขาก็วนกลับมาที่เดิม ไอ้งั่งหัวเราะเสียงดังลั่น และยื่นมือออกมาเหมือนจะดึงวิชัยเข้าไป แล้วมันก็พูดว่า ข้าจะค่อยๆเอาคืน ทุกสิ่งที่เจ้าแย่งมา ข้าจะเอากลับไปทั้งหมด หลังจากฝันนั้น สิ่งแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นในบ่อน เครื่องเซ่นไหว้ที่วางไว้รอบแท่นบูชาเริ่มเน่าเปื่อยในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทั้งที่ปกติจะอยู่ได้เป็นวัน คืนวันหนึ่ง กลุ่มนักพนันสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุก ในกระจกเงาที่ติดไว้บนผนังของบ่อน มีเงาสะท้อนของงั่งตาแดงขนาดใหญ่ ที่นั่งอยู่เบื้องหลังพวกเขา แต่เมื่อหันกลับไปมอง ก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ลูกค้าหลายคนเริ่มกระซิบกันว่า ในบ่อนนี้ต้องมีผีแน่ๆ และเริ่มปฏิเสธที่จะกลับมาเล่นอีก ถึงแม้รายได้เริ่มลดลงจากเหตุการณ์ที่เล่าลือกัน แต่ความโลภยังคงทำให้วิชัยเดินหน้าต่อไป คืนหนึ่ง เขาจุดธูปบูชาไอ้งั่งตาแดง โดยเพิ่มเครื่องเซ่นไหว้ด้วยหัวหมูสองหัวและเหล้าขาวชนิดดีที่สุด แต่แทนที่งั่งจะตอบรับด้วยแสงสว่างเหมือนทุกครั้ง แท่นบูชากลับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทันใดนั้น เสียงเหมือนใครบางคนกระซิบที่ข้างหูของเขาดังขึ้นชัดเจนว่า พอได้แล้ว เจ้าคิดว่าข้าจะให้เจ้าโดยไม่เอาคืนหรือ เสียงนั้นดังขึ้นจนวิชัยล้มลงกับพื้น เขาเงยหน้ามองไอ้งั่งที่ตอนนี้ดวงตาแดงก่ำสว่างกว่าที่เคยเห็น ในคืนที่บ่อนมีนักพนันมากที่สุด ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความปกติ เสียงหัวเราะและการพูดคุยคึกคักเหมือนเคยแต่ไม่นาน ไฟในบ่อนเริ่มกระพริบ ก่อนจะดับลงสนิท เสียงกรีดร้องดังขึ้นเมื่อทุกคนมองไปที่แท่นบูชา งั่งตาแดงไม่ใช่รูปปั้นอีกต่อไป มันกลายเป็นเงาร่างสูงใหญ่ที่ลอยอยู่กลางห้อง ดวงตาของมันเปล่งแสงแดงเหมือนไฟจากนรก มันเริ่มเคลื่อนไหวไปรอบๆห้อง เสียงหัวเราะเย้ยหยันของมันดังไปทั่ว เสียงไอ้งั่งตาแดงตะโกนว่า พวกเจ้าทุกคนโลภเหมือนข้า ข้าจะให้สิ่งที่เจ้าสมควรได้รับ นักพนันทุกคนเริ่มเห็นภาพหลอนของตัวเอง บางคนเห็นตัวเองนอนอยู่ในหลุมศพ บางคนเห็นร่างตัวเองถูกเงินกลืนกินจนไม่เหลือชิ้นดี วิชัยพยายามวิ่งหนี แต่กลับวนไปที่แท่นบูชาเหมือนถูกพลังลึกลับดึงกลับมา แล้วมีเสียงของไอ้งั่งตาแดงพูดขึ้นว่า เจ้าไม่มีวันหนีข้าพ้น เจ้าเลือกเส้นทางนี้เอง เช้าวันต่อมา บ่อนของวิชัยกลายเป็นซากปรักหักพัง ไม่มีร่องรอยของผู้คนที่อยู่ในนั้น แม้แต่ตัววิชัยก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านที่กล้าเดินเข้าไปในซากบ่อนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากเงามืด และในบางคืน หากเดินผ่าน จะเห็นดวงตาสีแดงก่ำลอยอยู่ในความมืด พร้อมเสียงหัวเราะเยาะที่ดังแว่วเหมือนท้าทาย ตำนานของไอ้งั่งตาแดงกลายเป็นคำเตือน ถึงผู้ที่คิดจะใช้พลังเหนือธรรมชาติในทางที่ผิด ความโลภและเจตนาไม่บริสุทธิ์ จะนำมาซึ่งผลกรรมที่มิอาจหลีกหนีได้ แม้ไอ้งั่งจะหายไปพร้อมกับวิชัย แต่พลังอันชั่วร้ายของมันยังคงหลงเหลืออยู่ในสถานที่นั้น รอคอยเหยื่อคนต่อไปที่ถูกล่อลวงด้วยความโลภของตนเอง หลายเดือนผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ที่บ่อนของวิชัย เรื่องเล่าเกี่ยวกับไอ้งั่งตาแดง และการล่มสลายของบ่อนเริ่มซาลง แต่คนในหมู่บ้านยังคงหลีกเลี่ยงซากบ่อนร้างกลางป่า เสียงหัวเราะลึกลับ และดวงตาแดงก่ำที่บางคนเคยพบเจอ กลายเป็นคำเตือนที่ชาวบ้านบอกต่อกันว่า อย่าไปยุ่งกับที่นั่น หากไม่อยากพบกับจุดจบที่น่ากลัว แต่เรื่องราวนี้กลับดึงดูดความสนใจของกลุ่มวัยรุ่นจากเมืองใหญ่ ที่อยากพิสูจน์เรื่องเล่าลึกลับ พวกเขาเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงนิทานที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อขู่เด็ก พวกเขาจึงรวมกลุ่มกันเดินทางไปยังซากบ่อนนั้น ในคืนหนึ่ง เมื่อพวกเขาไปถึง ทุกอย่างดูสงบ บรรยากาศของบ่อนร้างดูเหมือนอาคารเก่าที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ แต่เมื่อกลุ่มวัยรุ่นเริ่มสำรวจห้องโถงเก่า ที่เคยเป็นที่ตั้งของแท่นบูชา ไอ้งั่งตาแดงที่ทุกคนคิดว่าหายไป กลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันตั้งอยู่กลางห้อง ดวงตาของมันเรืองแสงอ่อนๆ ท่ามกลางความมืด หนึ่งในวัยรุ่นหยิบงั่งขึ้นมาโดยไม่ลังเล ขณะนั้นเอง ไฟฉายทุกดวงที่พวกเขาถืออยู่ก็ดับลงทันที เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นรอบๆห้อง และมีเสียงลึกลับกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้าคิดว่าจะควบคุมข้าได้เหมือนวิชัยงั้นหรือ กลุ่มวัยรุ่นเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัวของตัวเอง ทุกคนเริ่มเห็นภาพหลอนที่แตกต่างกัน บางคนเห็นตัวเองถูกลากเข้าสู่ความมืด บางคนเห็นเงินทองที่พวกเขาอยากได้ กลายเป็นงูพิษที่เลื้อยพันร่างกาย พวกเขาตะโกนด้วยความหวาดกลัวก่อนจะทิ้งทุกอย่าง และวิ่งหนีออกจากบ่อนร้างนั้น คนเดียวที่ไม่สามารถหนีไปได้คือ นักเรียนหนุ่มที่หยิบงั่งขึ้นมา เขาล้มลงกับพื้นและเห็นดวงตาสีแดงก่ำของไอ้งั่ง จ้องตรงเข้ามาในจิตใจของเขา เช้าวันถัดมา คนในหมู่บ้านพบศพของนักเรียนหนุ่มคนนั้น นอนแข็งทื่อ อยู่หน้าซากบ่อน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผลบนร่างกาย แต่ที่มือของเขายังคงกำเศษผ้าสีแดงแน่นจนเลือดซึม ชาวบ้านที่พบศพเริ่มแพร่ข่าวลืออีกครั้ง เรื่องราวของงั่งตาแดงถูกเล่าขานอย่างกว้างขวาง และคนในหมู่บ้านพากันหลีกเลี่ยงที่จะเดินผ่านพื้นที่นั้นอย่างเด็ดขาด เรื่องเล่าของงั่งตาแดงแสดงให้เห็นว่า มันไม่ได้หายไปพร้อมกับวิชัย มันยังคงอยู่ที่นั่น รอเหยื่อรายใหม่ที่ถูกล่อลวงด้วยความโลภหรือความอยากรู้อยากเห็น ทุกคนที่ได้พบไอ้งั่งตาแดง ล้วนต้องเผชิญหน้ากับผลกรรมของตนเอง สุดท้ายไอ้งั่งตาแดงกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกที่ได้มาโดยไม่ต้องจ่ายคืน และพลังอันลี้ลับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาสามารถควบคุมได้ ไอ้งั่งตาแดงยังคงรออยู่ในความมืด รอคอยคนที่กล้าท้าทายต่อโชคชะตา คนต่อไปที่จะก้าวเข้าสู่บทสุดท้ายของตนเอง กับคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด